ครับในวิดีโอคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ได้พูดถึง การเข้ารหัสแบบซีซ่านะครับ ซึ่ง ก็ง่ายต่อการที่จะไขรหัสออกมามากเลยนะว่าเห็น ข้อความลับปุ๊บนะเสร็จแล้วก็ไขได้ทันทีนะครับ ว่าเป็นข้อความอะไรนะครับ คราวนี้มาดูวิธีหนึ่งที่ยากกว่าซีซ่านะครับ แต่ก็ ยังง่ายอยู่ดีนะในการที่จะถอดรหัสนะครับ เรียกว่าเป็นแบบนี้ครับ แบบที่เรียกว่า mono นะครับ alphabetic นะครับ แล้วก็ substitution นะครับ นะ เป็นการแทนที่แบบ ตัวต่อตัวนะครับ ตัวอักษรต่อหนึ่งต่อตัวอักษรอีกตัวหนึ่งนะครับ เช่นนะครับ เรามี plain text นะครับ ก็เขียนไปนะฮะ A ถึง Z นะฮะ A B C D E F นะฮะ G H I นะครับ J K นะครับ แล้วก็ ไปถึงตัวนี้ครับ ตัว X Y Z นะครับนะ เราบอกว่า ตัวอักษรแต่ละตัวนะครับ เช่นตัว A นะครับ จะถูกแทนด้วยตัวตัว V นะครับ ตัว B ก็เป็นตัว R นะครับ คือไม่แน่นอนแล้ว ไม่ใช่เป็นการชิป ตัวเลขที่แน่นอนแล้วนะครับ A เปลี่ยนเป็นตัว V นะครับ B เป็น R นะครับ ระยะห่างไม่แน่นอนเหมือนครั้งเหมือนกับของ Caesar Cipher ละนะครับ C เป็น H นะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ D เป็น F อะไรอย่างนี้นะครับนะ ระยะห่างของตัวอักษรที่เป็น plain text กับ key เนี่ยไม่แน่นอนแล้วแต่จะตั้งขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ก็ตัวอย่างนะครับว่าถ้าต้องการเข้ารหัสคำนี้ครับคำว่า plain text นะครับ เป็นคำนี้ครับคำว่า this นะ is a pen นะครับ ตัว cipher text นะครับ เรารู้แล้วถูกไหม A เปลี่ยนเป็น V นะอันนี้ก็ เอ วี ตรงนี้นะครับ นะ เสร็จแล้วนะครับ ตัว สมมติสมมุติแล้วกันนะครับว่ามีตัว S กับ T ตรงนี้นะครับ S เปลี่ยนเป็นตัว Y นะครับ T เปลี่ยนเป็นตัว Z นะครับนะครับนี่ก็นี่คือเป็นคำนี้ครับ เป็น Z แล้วก็ Y อันนี้ก็ Y นี่เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น ง่ายครับง่ายในการที่จะ แทนที่นะครับว่าอ่ะสมมุติเราจะ ใช้ตัว T แล้วก็ดูในตารางนี้ถูกไหม T ถูกเปลี่ยนเป็นตัว Z อย่างนี้เป็นต้นนะครับอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ key ตรงนี้นะครับเราเปลี่ยนได้นะแล้วแต่เรานะว่าเราต้องการเซตค่า key ยังไงนะครับ ไม่จำเป็นต้อง fix ตามนี้ก็ได้นะครับคือไม่ไม่ไม่ fix อยู่แล้วปกตินะครับไม่ไม่ได้เป็นตามนี้อยู่แล้ว แล้วก็สุ่มขึ้นมาว่าจะใช้ A เนี่ยใช้อะไรแทนนะครับ B ใช้อะไรแทนนี้เป็นต้น นะครับ วิธีนี้ก็จะมี key เยอะมากเลยนะครับ มี key ทั้งหมด ยี่สิบห้า fact นะครับแบบนะครับ ก็คือประมาณสัก หนึ่งจุดห้าห้า นะครับ คูณกับ สิบกำลัง ยี่สิบห้า แบบนะครับ key เยอะนะครับ คือถ้าเกิดจะลองเล่นจริงๆนะครับ ลองทดลองดู key นะครับ แต่ละแบบจริงๆนะครับ จะใช้เวลานานมากนะครับ แต่ว่ามันมีวิธีการวิเคราะห์นะครับ วิธีการไขรหัสอยู่นั่นก็คือการเรื่องของ frequency analysis นะครับ คือไม่ต้อง brute force นะฮะใช้ความฉลาดในการดูตัวสังเกตที่หนึ่งว่า เอ๊ะ ข้อความตรงนี้นะครับ สังเกตว่า อืม ถ้าเราคิดว่า S เกิดบ่อยนะในข้อความเนี่ย เราก็ทำไมตัว Y มันเกิดบ่อยนะครับ เท่ากับตัว S เลยอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เราก็เดาว่า อืม จริงๆแล้วเนี่ย Y ตัวนี้นะครับ น่าจะมาจาก S นะ นะ เพราะว่า ในภาษาอังกฤษเนี่ยสมมติ S เกิดบ่อยที่สุดสมมติสมมตินะครับ จริงๆคือตัว E ตัว T นะนะ แต่ว่าสมมติว่าในนี้ S เกิดบ่อยมากนะ แล้วถ้าเจอตัว Y เกิดบ่อยเหมือนกันนะครับ เราก็ทายว่า S ตัวนี้ต้องมาจาก Y นะฮะก็ค่อยๆเดาไปนะ เดาทีละตัวทีละตัวนะครับ จริงๆก็เริ่มจากเริ่มจากตัว E กับตัว T ก่อนนะ เพราะเกิดคู่นี้เกิดบ่อยมากนะฮะ เพราะฉะนั้นสังเกตว่าใน ciphertext เนี่ยมีตัวอักษรอะไรเกิดบ่อยนะเราก็เดาว่าตัวนี้น่าจะน่าจะเป็นตัวนั้นตัว E ก่อนนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัว T ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ เดาไปเดาไปเรื่อยนะครับ เสร็จแล้วก็อาจจะ ลองใช้โปรแกรมช่วย search ก็ได้นะ โปรแกรมพวก ที่แบบว่าสามารถ search แบบ search คำนะฮะเช่นบอกว่าเนี่ยสมมุติเราให้ให้คำไปนะคำนี้นะครับ คำว่า y แล้วก็ขีดขีด r อย่างนี้นะครับนะ โปรแกรมก็อาจจะให้ให้ให้ตัวช่วยมาว่าเนี่ยอ๋อมันอาจจะมีคำนี้เกิดขึ้นได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็มีโปรแกรมพวกนี้เยอะแยะในอินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถที่จะ search เป็นแบบว่าเป็นช่องว่างบางตัวได้ แล้วก็เขาก็หาเขาก็หาให้ว่าเนี่ยมีคำไหนบ้างที่มัน ลงในช่องว่างนี้ได้พอดีนะครับ ก็อาจจะเป็นโปรแกรมพวก search พวกพวก crossword puzzle นะครับปริศนาอักษรไขว้อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ ก็เอามาใช้ช่วยในการวิเคราะห์ตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับสังเกตว่ามี key เยอะก็จริงถูกไหม key มากมายก็จริงแต่ว่า ใช้วิธีตรงนี้นะครับ วิเคราะห์ได้นะครับ แล้วก็ ค่อยๆเติมเข้าไปนะฮะเติมทีละตัวทีละตัวนะครับ อะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็จะไขรหัสได้ทั้งหมดได้นะครับ ก็เป็นวิธีที่ไม่ยากอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการที่จะไขรหัสนะครับ